ตามที่จริงถุงมือต้องถุงมือขาวเด้อไทย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้
ก็บอกไปบ้างต้องใส่ถุงมือนี่ถุงมือขาวให้บ่ได้เพราะว่ามันมีปากกับของกลางมันสิปักมือเจ้าของ
ค่ะมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งค่ะพี่น้อง มีอีกเมนูหนึ่งค่ะมื้อนี้เป็นปลาซิวแก้วเนาะเอามาเฮ็ดส้มปลาน้อยเนาะบ้านเฮาเอิ้นส้มปลาน้อยเนาะค่ะ
จ้า น้อยสมประจอมภาษาโบราณว่า
นี่จ้ะ ส้มปลาจ่อม ค่ะ เป็นปลาเขื่อนค่ะพี่น้องในเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ล่ะค่ะมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นปลาซิว
ที่แก้ว
ปลาซิวแก้วค่ะเฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้องบ่ว่าสิเอาไปตากแห้ง
บางคนก็เอิ้นปลานิลรัด
หรือว่าสิเอาไปหมกก็ได้เนาะ
แม่น
ไปหมกก็ได้อันนี้เป็นวิธีถนอมอาหารของอันชาวอีสานเฮาเนาะ
เฮ็ดปลาแดกน้อยก็ได้
ต้นพาศิลาของหมู่เฮา
ค่ะ เนี่ยค่ะเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินเองก็ได้ถ้ามี
เฮ็ดเป็นของฝากก็ได
ค่ะ
้
หรือว่าสิไปเฮ็ดเป็นปลาแก้วบ่ปลาแก้วสามรสบ่ปลาซิวแก้วเนาะสามรสค่ะพี่น้องเป็นอบสมุนไพรคั่วจั่งซี้ก็ได้ได้หลายอย่างพี่น้องเอ๋ยอันนี้เป็นวิธีถนอมอาหารของเฮาค่ะพี่น้องกินได้อีกหลายมื้ออยู่โดนอยู่เฮ็ดปลาแดกก็แซ่บอันนี้เป็นปลาจ่อมเด้อพี่น้อง
แม่น ปลาแดกขายดีดีเด้อนี่
ใส่หยังแหน่ล่ะแม่เอ้ยปลาจ่อมนี่ก็ได้
มันมีอันนั้น
มีกระเท
กระเทีย
ียมนะคะเครื่องปรุงรสก็จะมีเกลือ
ม แล้วก็มี เกลือมี
มีข้าวคั่วมีชูรสค่ะแล้วแต่มักเนาะใส่ข้าวนำบ่ค่ะปลาจ่อม
จ้ะ ใส่ข้าว
ใส่ค่ะ
นี่
ใส่
ใส่ข้าวด้วยนะจ๊ะค่ะอันหมักไว้โดนปานใดแม่กว่ามันสิเป็น 3มื้อเนาะค่ะเนาะถ้าเราบ่กินดิบมีวิธีจั่งใด
สามมื้อสามมื้อ ที่ไปคั่วไปหมกแล้วค่ะเด้
มามานี่นี่นี่เอาเนี่ย
อ ใส่คั่วใส่หมกก็ได้อบออกก็ได้นะคะ
อ้าปาก
ค่ะผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะพี่น้องเรามีขายตลอดนะจ๊ะ
เขือคืนใส่ดี อย่างงาม
ค่ะ
เพื่อนใส่
พอได้3มื้อแล้วเราสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดเอาไป
พอได้สามมื้อเราก็สิมาปรุงอีกเทื่อนึงค่ะออกมาปรุงอีกเทื่อนึงปรุงใส่ก็คือใส่เขาใส่มะเขือคืนเนาะเขือคืนเหลืองนะคะ
ปรุงนี่ใส่หยังแหน่บัดนี้ ค่ะ
ก็ใส่เติมข้าวคั่วอีกลงไปจักหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เติมกระเทียมอีก
ค่ะ
นะคะถ้ามีกุ้งก็ใส่กุ้งนำก็ดีสิได้สวย
รส ค่ะ อันนี้บ่ได้ผสมกุ้งเนาะมีแต่ปลาซิวล้วนๆเนาะจ้ะ
จ้ากุ้งบ่มี เช้านี้บ่ได้กุ้งเลยบ่มีกุ้ง
ค่ะ
ใส่แห้งสีงามยิ่งว่ะ
ใส่กุ้งสิงาม
โอเคเนาะพี่น้อง
จ้า
เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าตอนเพิ่นเฮ็ดน่ะฉันบ่ได้ถ่ายทำค่ะพี่น้องค่ะได้ปลามาก็สิเอามาล้าง
นี่มันใกล้สิได้แล้วนี่เพราะว่ามัน
ค่ะเอามาล้างทำความสะอาดให้ดีเนาะให้สะเด็ดน้ำ
ที่แรกมาล้างนี่ก็คือล้างน้ำเกลือ
ค่ะ
ต่อด้วยน้ำอะไรเข้ามา
ค่ะน้ำซาวข้าว
น้ำข้าวเข่าบ้านเฮานี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อป้องกันบ่ให้มันคาว
อืมล้างความคาวมันออกค่ะ
ปกติปลานี่มันสิคาวเด้ ถ้าเฮาล้างแบบนี้มันสิบ่มีกลิ่นคาว
ค่ะ
ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่ล้างนี่เข้าใกล้ก็บ่ได้เด้
อืม
คาวแรง
อันนี้ปลาจักโลแม่
อันนี้ปลา4โลครึ่ง4โล3
ปลา4โลค่ะ
โลนึงก็เกลือ2ช้อนโต๊ะเด้อ
อ๋อ 1 กิโลต่อเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
อ๋อ 2 ช้อนโต๊ะ
จ้า
เว้าผิดค่ะพี่น้องปลา
จ้า
1 กิโล ใส่เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ
จ้า
ชูรสแล้วแต่ชอบ
ชูรสนี่แล้วแต่ชอบนะคะ
น้ำตาลต้องใส่ไหมคะ
ต้องใส่ค่ะ
น้ำตาลใส่ไหม
เพื่อจะดึงความหวานของปลาออกมา แล้วก็ป้องกันไม่ให้ท้องเสียเวลาเรากิน เวลาเราทาน
โอเค 1 กิโลต่อเกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย ชูรสแล้วแต่ชอบนะคะ
จ้ะ
กระเทียม
มีกระเทียม มีตะไคร้
กระเทียมกี่ขีดคะ
กระเทียมนี่ก็ประมาณ 3 ขีดนะคะเนี่ย
กระเทียม 3 ขีดนะคะพี่น้อง
จ้ะ
ตะไคร้ประมาณสี่ห้าหัวบ่ได้บ่
ประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะ ประมาณสี่ห้าหัวเนาะพี่น้อง
ตอนนั้นเฮาสิได้ปรุงอีกเทื่อนึง คือได้ 3 มื้อ
อ๋อ ตอนมันเป็นแล้วเฮาสิปรุงใหม่อีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง คือตอนหมักนี่ อ่ะ ทวนให้นะคะพี่น้อง ผู้ใดจดบ่ทันเนาะ ปลา 1 กิโลต่อเกลือ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยปลายช้อนนะคะพี่น้องคะ กระเทียมประมาณ 3 ขีดหรือ
ประมาณ 3 ขีด
ประมาณ 3 ขีดนะคะ แล้วก็ตะไคร้สองสามต้นค่ะพี่น้องคะ ข้าวคั่ว
หั่นฝอย หั่นฝอยนะคะ
หั่นฝอย ข้าวคั่วประมาณ 2 ช้อนโต๊ะได้บ่คะ
ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะต่อโลนะคะแม่
โอเค แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะพี่น้อง เราก็เอา พอเสร็จแล้วก็เอาไปใส่กระปุกไว้ อีก 3 มื้อเฮามาเปิดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปรุงอีกทีนึง ชอบรสชาติแบบไหน แล้วแต่ โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะพี่น้อง บายบาย